เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกมของ Empire of the ใต้ดิน เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อสู้ในเกมมดต่อกัน ต้องบอกเลยครับว่านี่คือด่านรองสุดท้ายแล้วของ Extra Level นะฮะ น่าเสียดายใช่ไหมเผลอแป๊บเดียวเกมมดจะจบแล้วอ่ะ แต่ด่านนี้มีความพิเศษหน่อยนะครับ ตรงที่ว่ามันคือเนื้อเรื่องต่อจากเนื้อเรื่องของมดตัดใบไม้ ซึ่งผมเนี่ยเล่นเนื้อเรื่องจบไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเพิ่งจะมีตอนต่อนะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องตอนจบของมดตัดใบไม้เนี่ยมันจะให้เราไปต่อสู้กับมดอีกตู้หนึ่งทางขวามือ ซึ่งตอนนี้ผมเป็นมดตู้นั้นเลยครับ ทางขวามือ และศัตรูเราในตอนนี้เนี่ยจะเป็นมดตัดใบไม้ตู้ซ้ายมือฮะ มันเหมือนให้เรามาแก้แค้นอ่ะ ใช่คุณผู้ชม เอาล่ะอย่ารอช้า เรามาเริ่มสร้างรังสร้างมดดีกว่า เราจะเริ่มจากการขุดก่อนเลยครับ ให้มีพื้นที่สำหรับฟักตัวอ่อน ต่อมาโซนวางอาหารอยู่ไหนดีล่ะ ตรงนี้เลยดีกว่าเลยครับ นี่แหละ อาหารวางตรงหน้า สร้างพื้นที่ทับลงไปเป็นอันเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย ตอนนี้อาหารเริ่มต้นเนี่ยมีแค่ห้าครับ โอ้โห เราใช้หมดอย่างไวตอนแรกเต็มเจ็ดสิบนะ ตอนนี้เหลือห้าแล้วอะ แต่จะขึ้นมาเต็มในไม่ช้าครับ เร็วๆเข้า ขึ้นเป็น สี่สิบห้า ห้าสิบห้า หลักร้อยอย่างไวครับแบบนี้ สร้างมดงานเพิ่มเลย ณ ตอนนี้เนี่ยเราสามารถสร้างได้แค่มดงานอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวอนาคตน่ะก็คงจะมีมดใหม่ๆปลดล็อกมาให้สร้างละมั้ง แต่ไม่รู้ว่าต้องทำไงนะครับ เดี๋ยวลองเล่นไปก่อนก็แล้วกันนะ อาหาร เจ็ดสองเองอะเร็วๆมดงาน รีบฟักไข่เว้ย ขอมดเจนใหม่ออกมาไวๆอะ เร็วๆเข้า ใจข้าร้อนมากเลยตอนนี้ อาหารครับพยายามเก็บและวางเก็บและวาง อาหารขึ้นร้อยแล้วฮะ วางต่อ วางไข่ต่อ เอาให้เต็มโซนเนี้ย เอาละ ครบเรียบร้อยครับสำหรับโซนนี้ แล้วก็อาหารเนี่ยคงจะหมดพอดีเลย อย่ารอช้า ขุดครับ เราไปขุดกันดีกว่า ไปบุกเบิกสถานที่ใหม่ๆกันเถอะ แล้วก็มดที่ว่างงานตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวขยายพื้นที่เพิ่ม แค่นี้ไม่พอเลยครับ ผมมั่นใจ ขยายให้เต็มเหยียดไปเลย ไม่พอครับ โซนกักเก็บอาหารด้วยนะ เอาให้มันใหญ่ๆเต็มๆเข้าไว้ ประมาณนี้คงจะพอแล้ว แล้วก็ด้านนอกครับ โอ้พระเจ้า เราเจอโซนเก็บอาหารใหม่นี่ เป็นเม็ดธัญพืชฮะ อย่ารอช้าดิ ไปเก็บเกี่ยวอาหารไม่ค่ะ เดี๋ยวนี้ ขณะนี้โซนฟักตัวอ่อนเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมได้อาหารมาก็เอามาลงกับการสร้างมดงานหมดเลย และตอนนี้ครับมีภารกิจใหม่คุณผู้ชม คือมนุษย์เนี่ยมันให้เราเอามดงานเข้าท่อนี้ เราก็ต้องส่งทัพมดเนี่ยไปต่อกรเพื่อจะเข้าท่อ ตัวแรกครับเราปะทะแล้วไม่น่ายากอะไรคิดว่าเรียบร้อยแตกตายกลายเป็นศพครับ หมดงานทั้งหมดตอนนี้หกสิบตัวด้วยกัน <laughs> ใช่ได้จากการฟาร์มอาหารในตอนต้นครับที่เกมเนี่ยได้มอบให้ และนี่เลยเข้าท่อแล้วมันจะวาร์ปหายไปเลยครับโดนดูดไง โอ้โหเรียบร้อยแล้วท่อเนี่ย ยกขึ้นไปแล้วอะแสดงว่าภารกิจเสร็จสมบูรณ์ครับและตอนนี้โปรยอาหารมาให้เราด้วยไม่พอครับเรายังปลดล็อกนี่ Army Ant สร้างพื้นที่ก่อนละกันเอาเป็นจุดนี้เลยนี่คือพื้นที่สำหรับบ่มเพาะ Army Ant ครับตรงนี้แหละแล้วภารกิจใหม่มาอีกแล้วครับให้เราเนี่ยส่งกองทัพมดเข้าท่ออีกครั้งหนึ่งอ้าวได้ดิ เหล่ามดของข้ามา รวมตัวไม่ปานีไม่จับเป็นสู้อย่างเดียว จงตายซะ ตัวแรกแตกไปครับตัวที่สอง เรามาเยอะเราได้เปรียบ ตัวที่สองแตกอย่างไวและสุดท้าย อุปสรรคขวางกั้นหมดแล้วเข้าท่อซะ เออต้องแบบนั้นสิ เยี่ยม <laughs> มีรางวัลไหมขอรางวัลหน่อย จะเอาไปสร้างมด Army Ant นะฮะแต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวสร้างไปก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับ Army Ant ตรงนี้เลย เรียกได้ว่าครึ่งช่องดีกว่านะฮะเฮ้ยภารกิจใหม่มาคุณผู้ชมภารกิจนี้ให้เราเอามดงานเข้าท่อ ได้ดิ ไปเลยครับอย่ารอช้ารีบไปเลยถ้าหลอดส้มหมดเนี่ยเหมือนเราจะแพ้นะครับ ก็ต้องรีบแล้วแหละแบบนี้ เอาเร็วๆมันโปรยของมาล่อตาล่อใจครับเราห้ามฟาร์มนะสู้อย่างเดียวไปเข้าท่อก่อนก่อนหลอดส้มจะหมดไป เร็วๆเลยฮะจังหวะนี้ รีบๆเลยเดี๋ยว Army Ant เนี่ยเป็นตำแหน่งสองแล้วก็ไปฟาร์มหลังลังก่อนแล้วกันนะครับ ฝากด้วย ไอ้พวกนี้มันเน้นอึดนี่หว่า โอเคแต่ก็ไม่รอดครับเราเยอะกว่า เอาให้ครบหลอดส้มนี่ไง หลอดส้มเต็มเรียบร้อยเลยครับเดี๋ยวออกมาจากไอ้เจ้าท่อก่อน เหมือนหลอดส้มเนี่ยไม่ลดแล้วเพราะเราส่งมดเยอะเกินไป <laughs> มันจึงเอ่อตันแบบนั้นเลยฮะเอาฟาร์มเลยครับจังหวะนี้อย่ารอช้า รีบๆฟาร์มเลย เอาอาหารเนี่ย เฮ้ย มันโปรยกองทัพก็กระดกลงมาเฉยเลย โอ้โหอย่างนี้เลยนะ มันทำกับเราแบบนี้เลยแต่ก็ไม่รอดครับเป็นอาหารให้กับเราในที่สุดนะแล้วก็ยังไม่ทันไรเลยครับเจ้าตัวนี้ออกมาเฉยเลย <laughs> จู่ๆก็โผล่แวบมาเลยฮะ แต่มดงานผมเนี่ยอยู่จุดนี้พอดีก็เรียบร้อยเลยครับไม่รอดเป็นเหยื่อของข้าไปนะ เอาละมดงานดีมากกลับรังก่อนมาช่วยกันสร้างรังก่อนดีกว่าตอนนี้สำหรับ Army Ant ต้องครบช่องครับไม่ครบช่องเนี่ยมันดูยังไงไม่รู้อ่ะภารกิจจบแล้วนะครับรอภารกิจต่อไปก่อนระหว่างรอฟาร์มอาหารอย่างต่อเนื่อง โอ้โหในแผนที่ตอนนี้อาหารโปรยมาอย่างเยอะเลยอ่ะ <laughs> ต้องงี้ดิขอบคุณครับเอาละ Army Ant ขึ้นบนแล้วก็มดงานลงล่างแบบนี้นะ มีพื้นที่ว่างครับวางต่อเลย เสร็จและ พื้นที่ Army Ant โอ้โหคุณผู้ชมครับไม่พอเราปลดล็อกมดใหม่ด้วยเป็นมดทาส เฮ้ย ต้องลองสร้างดูแล้วอ่ะคือยังไงเอาเป็นโซนจุดนี้ก็แล้วกันครับ เดี๋ยวยังไงตอนนี้เนี่ยก็ปล่อยให้มดงานเราได้ฟาร์มก่อนละกันนะครับฟาร์มไปเพื่อสร้างมดทาสแล้วก็เอาอาหารที่เหลือเนี่ยไปอัปเกรดมดนะครับเออนี่คือแผนการของผมนะ จุดนี้คือพื้นที่สำหรับสร้างมดรุ่นใหม่ของเราครับ ไม่รู้ว่าจะเต็มช่องหรือเปล่านะ เต็มไหมเต็มช่องครับพอดีเลยเยี่ยมอาหารเราพันกว่าๆนะครับมันก็เลยเต็มได้ และสร้างเสร็จยังไวโอ้โห เหลือแค่วางไข่นะครับเป็นอันเสร็จสมบูรณ์แล้วเยี่ยมมากเหล่ามดงานของข้าระหว่างที่เรากำลังเพลินอยู่เนี่ยก็ได้มีแก๊งกระดกมาโจมตีเรานะครับจะเข้าหน้าบ้านด้วยไงประเด็นเหล่ามดผมออกมาแล้ว ไม่น่ารอดหรอกพวกแก เรียบร้อยครับมาเป็นเหยื่อซะงั้นน่ะมันมาจากเอ่อมนุษย์แหละปล่อยมาแล้วก็อาหารเนี่ยโปรยให้กับเราครับ อะไรของมันวะเฮ้ย โอ้โหสองตัวใหญ่ บ้าเอ้ย มดเราอยู่น้อยด้วยอ่ะ เร็วๆเข้าออกมาจากรังหน่อย มาไฟกับมัน ตัวใหญ่แล้วเจ๋งเหรอวะฮะยิ่งตัวใหญ่เนี่ยยิ่งล้มดังรู้เปล่าล้มไปหนึ่งแล้ว จงแตกซะ อื้อเรียบร้อยครับผมยังคงมาอีกครับยังไม่จบรอบนี้เป็นด้วงเสือแมงปีกแข็งอันโหดร้ายตัวแรกแตกตายไปไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่นี่แหละ อย่าอยู่เลย เรียบร้อยสิ้นชีพกลางสมรภูมิครับยังคงมากันอีกนะครับและรอบนี้เป็นแมงมุมหมาป่าเฮ้ย ดูซิว่ามันจะรอดไหมเมื่อสู้กับมดของเรา ตัวเล็กแตกตายไปครับ มีสามไซส์เลยอะใหญ่กลางเล็ก ไซส์กลางแตกแล้วเหลือไซส์ใหญ่ เอาให้จบฮะ คือมันปล่อยอย่างต่อเนื่องเลยนะมาถี่มากอะ่ะ แต่ดีนะมดเราเยอะพอครับน่าจะรอดได้ไม่ยาก แต่อันนี้ก็แก่งเอาเรื่องนี่ว่า เรียบร้อยครับผมเสียงแห่งความตายนี่ดังกังวานเลยแหละเฮ้ยแล้วภารกิจเอาชีวิตรอดเนี่ยผ่านแล้วครับเฮ้ย โอเค บททดสอบนี้เรายังคงผ่านได้แต่อาหารเนี่ยเหลือสามร้อยกว่าๆแล้วอะอยากได้เพิ่มมากเลยมันโปรยอาหารลงมาแล้วและไม่พอครับรอบนี้เราปลดล็อกมดใหม่มาด้วยก็คือมดกามกับดักครับผมนี่เลยป้าบโอ้โห ราคาเนี่ยเก้าสิบแน่อย่ารอช้ารีบสร้างดีกว่ามดกามกับดักครับเอาเป็นโซนนี้เลยก็แล้วกันนะเอาละกามกับดัก เผยโฉมหน่อยซิว่ายังไง อาหารจาก หนึ่งพันแปดร้อย ครับเผลอแป๊บเดียวตอนนี้ <laughs> เหลือห้าสิบห้าแล้วอะโอ้โห อย่างไวเลยนะเอ้าเดี๋ยวไงตอนนี้ฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับมันให้อาหารมาเยอะมากเลยอ่ะก็เอาอาหารพวกนี้แหละมาสร้างกามกับดักให้จบผมสร้างกามกับดักเสร็จแล้วแล้วด้านนอกฮะมนุษย์เนี่ยมันส่งแมงร้ายมาโจมตีเราอีกแล้ว คือรอบนี้เนี่ยพี่แกเป็น แมงมุมแส้เลยอ่ะตัวยังใหญ่ด้วย ผมว่าผมไหวนะเพราะเรามีเยอะพอครับ นี่ตัวแรกแตกตายไปตัวที่สองครับภารกิจใหม่มาเหมือนกันนะครับให้เราเนี่ยส่งมดงานเข้าท่ออีกแล้ว จงตายซะ เรียบร้อย เข้าท่อไปมดงานเอ๋ย รีบๆเลยฮะนี่แหละ ไม่รู้ว่ามันจะส่งอะไรมาอีกนะครับแต่ตอนนี้ก็ผ่านแล้วในภารกิจนี้ ผ่านแน่ๆง่ายดายมากครับเสร็จภารกิจนี้เราฟาร์มเลยรางวัลครับคือเนื้อของแมงมุมแส้นี้ไม่พอครับยังโปรยอาหารมาให้เราอีกเดี๋ยวอาหารเนี่ยเราจะเอาไปอัปเกรดมดละกันนะให้มันแกร่งขึ้นอัปเกรดมดทาสดีกว่า มดทาสพวกนี้ต้องอัปเกรดนะครับ ใช้อาหารหกสิบห้าเลยอะและแป๊บเดียวอาหารหมดเลย <laughs> โอ้โห ยังเปลืองเลยมดทาสเอ้ย ไม่ต้องพูดถึงการกับดักเลยครับเนี่ยหนักกว่านี้อีกมีอะไรปลดล็อกอีกไหมไม่มีเลยครับอาหารด้านนอกหมดอย่างไว โอ้โห หายไปในเวลาอันสั้นโถ่เอ้ยภารกิจใหม่มาแล้วครับให้เราเอามดเข้าท่ออีกแล้วคุณผู้ชม หลอดส้มมาแล้วก็โอ้โหตะกแตนตัวเบเอกเลยว่ะ ผมต้องส่งกองทัพมดไปประจันบานแล้วแหละ จังหวะนี้ครับเราเน้นความเยอะเป็นหลักไว้ก่อน ตัวแรกแตกตายอย่างง่ายครับตัวที่สอง เร็วๆเข้า รีบพามดงานเข้าท่อก่อน เราไม่รู้หรอกครับว่ามนุษย์เนี่ยจะส่งอะไรมาอีก นั่นไงไม่ทันขาดคำครับกูไม่น่าพูดเลย โอ้ย ไอ้ด้วงเสือเนี่ยมันแกร่งนะมันชอบกัดแล้วสตันหมู่ครับผมเกลียดมันมากเลยทำให้เรามึนโอ้โหคุณผู้ชม มดทาสเนี่ยเมื่ออัปเกรดแล้วตัวยังใหญ่เลย <laughs> รู้สึกว่ามันหนาขึ้นนะ ตัวเบ้งขึ้นเยอะเลย หลอดส้มหลอดส้มเอาหลอดส้มให้เต็มก่อนแล้วเข้า อุ้ยโดนขัดจังหวะไอ้บ้าเอ้ย ตายตายตาย ตัวเล็กตายง่ายมากครับเดี๋ยวตัวใหญ่ ดีมาก มันจะขัดจังหวะเราไม่ให้เราทำภารกิจได้ไง ตายหมดครับแจ๋ว เรียบร้อยหลอดส้มเต็มเลยครับเราสามารถฟาร์มได้เยี่ยมอ่ะเต็มที่ตามสบายเลยฮะยังคงส่งมาอีกแมงมุม <laughs> ไม่หลาบไม่จำครับส่งมาอย่างต่อเนื่องเลยพี่แก แต่ผมจะไหวหรือเปล่าไงประเด็นมดผมแทบจะไม่เกิดเลยครับเดี๋ยวยุติก่อนยุติ รอสักครู่อย่าเพิ่งออกไปหาอาหารนะ มันจะพุ่งมาหาเราหรือเปล่าเนี่ย supply ตอนนี้เหลือเวลาอีกห้า สี่ สาม สอง หนึ่งผ่านไหม ผ่านครับเย่ นึกว่าจะไม่ผ่านแล้วไงนึกว่าโดนปรับแพ้อะไรอย่างงี้นะครับเดี๋ยวขอฟักไข่ก่อนละกันดีนะมีอาหารสำรองเนี่ยคอยเก็บไว้ถ้าไม่มีนี่แย่เลยอะ หลังจากปล่อยให้วางไข่ไปสักพักเนี่ยตอนนี้เราก็พร้อมออกไปสู้แล้วมดเรามีพร้อมแล้วฮะ ตอนแรกเมื่อกี้นี่บอดเลยอะมดหายหมดนะครับแต่ดีนะมีสำรองอยู่บ้าง แมงมุมครับเป็นเหยื่อซะ แกร่งจริงๆแต่ก็แกร่งไม่มากพอ ยังไปต่อเฮ้ย อะไรเนี่ยฝูงมดแดง <laughs> แมงมุมยังไม่หมดเลยมดแดงมาแล้วเหรอ โอ้เกมโคตรเซอร์ไพรส์อย่างที่บอกไปฮะไอเกมมดเนี่ยมันคาดเดาอะไรไม่เคยได้เลยคิดจะมามันก็มาดื้อๆอย่างนี้เลยฮะ แต่ก็เรียบร้อยครับข้างนอกเราเคลียร์จบแล้วเดี๋ยวขนอาหารกลับเข้ารังก่อนละกันเราจะไปสร้างมดเพิ่มนะครับไม่อัปเกรดและเน้นสร้างอย่างเดียวเลยสร้างอะไรล่ะนั่นน่ะสิ <laughs> สร้างอะไรดีอะเดี๋ยวเอาเป็นกามกับดักดีกว่าเนอะมันแข็งแกร่งดีครับโซนนี้เลยเราก็ละเลงเลยเมื่อพื้นที่ได้เนี่ยเอาให้เต็มช่องครับแก๊งกระดกครับบุกโจมตีอาณาจักรของเราซะแล้ว โอ้โหคุณผู้ชมนี่ <laughs> มันมาอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยเกิดการโจมตีฉับพลันขึ้นในรังของเราครับแก๊งแมงกะชอนจิ้งหรีดพวกนี้ มันยกกองทัพมาโจมตีเราในรังเลย และตอนนี้เนี่ยนางพญากำลังตกเป็นเป้าฮะ เฮ้ย ฝูงมดเรากำลังทะลวงมารอสักครู่นะ นางพญา อึดใจไว้ ลูกน้องมดจะมาแล้ว เหล่าทหาร อยู่ไหน <laughs> นางพญากำลังตกเป็นเป้าโอ้ยมาเลยฮะดำทะมึนมาเลย <laughs> มันต้องอย่างนี้สิ จู่ๆมันก็โผล่มาพึบหนึ่งเลยครับผมยังงงเลยเนี่ยโดนกัดแล้วครับบางส่วน เฮ้ยเฮ้ย รอดไหมเนี่ย พอได้เออโอเค ไอ้พวกบ้าแมงกะชอนพวกนี้นี่ทำเราตกใจหมดนะฮะด้านนอกยังคงอยู่ดีนะครับแต่ด้านในตอนนี้เคลียร์เรียบร้อย <laughs> ใจหายใจคว่ำหมดเลย เฮ้ยโอ้โหดูซิอะไรมา ตัดใบไม้นี่เองแล้วตัวอย่างใหญ่เลย นี่เลยครับศัตรูตู้ตรงข้ามของเราไอ้หมอนี่แหละ เราเยอะกว่าเราก็เลยสามารถเอาชนะได้ <laughs> ต่อจากมดตัดใบไม้ก็แก๊งก้นกระดกเลยครับเป็นกระดกรุ่นใหญ่ด้วย รุ่นแบบว่าเอ่อเปลือกเรืองแสง แก่งนะดูดิ มันไล่มดเราแบบ ไม่ใหญ่ดีเลยอะ แต่ดีนะ มันมาหาติดกับเราครับ แต่แล้วมันก็โดนเราลุมสังหารณหน้าลัง <laughs> ตายซะ เรียบร้อยสุดท้ายก็เป็นอาหารของเราครับต่อจากกระดกนี่ก็แมงมุมเลยครับโดดมาตาย แมงมุมโดดพวกเนี้ย แห้งเลย <laughs> กรอบเลย คือแบบว่าตายอย่างไวโอเคภารกิจยังคงอยู่ในคำว่า Survival เอาชีวิตรอดอย่างต่อเนื่องครับไม่รู้ว่ามันจะไปจบตรงไหนเราก็ต้องเล่นต่อไปเรื่อยๆนะมากันอีกแล้วกับ Army Ant ไซส์ขนาดใหญ่ ไซส์เนี้ยน่ากลัวมันเปิด buff เลยครับยิ่งสู้ยิ่งโหดขึ้นแต่ก็เรียบร้อยสู้ความเยอะไม่ไหวเป็นศพ <laughs> หลังจากจบจาก Army Ant เนี่ยเราก็ unlock มดใหม่เลยเป็น Army Ant ครับ Army Ant ไซส์ขนาดใหญ่มากๆไซส์บิ๊กบึ้มอย่ารอช้าดิรีบสร้างเลยครับกองหนึ่งไปเก็บอาหารมาแล้วก็ตอนนี้พื้นที่ Army Ant เอาเป็นตรงนี้เลยเนี่ย ข้างหน้าเลยครับนี่คือ Army Ant ไซส์ยักษ์ละเลงลงไปครับละเลง Army Ant ลงไปเอาให้เต็มพื้นที่นี้ดูซิว่าจะเต็มไหมไม่เต็มว่ะขนาดอาหาร สามพัน นะเนี่ย ได้แค่นี้ครับอีกนิดเดียวเองก็เต็มช่องแล้วอ่ะเรามารอดูการกำเนิดของมหาไททันกันดีกว่า โอ้โห โคตรน่าเกรงขาม <laughs> มดหรือแวมไพร์วะเนี่ยเขี้ยวอย่างยาวเลย น่ากลัวสุดๆโอเคครับในขณะเดียวกันครับด้านนอกเกิดความวุ่นวายขึ้น โอ้ บ้าบอไปแล้ว ลุย สู้มัน โอ้โห มาเยอะขนาดนี้นี่กะจะถล่มอาณาจักรผมเลยเหรอวะเนี่ย บ้าไปแล้ว คือนี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย ถ้ามดเยอะไม่พอผมว่าเราไม่น่าไหวนะ แต่เผอิญเราเยอะพอ <laughs> เย่โอเคครับแมงมุมแส้ศัตรูคู่อาฆาตของเราหมดเลยเนี่ยเอาเลยฮะ ว้าว ยังไม่ทันไรครับตั๊กแตนมาต่อคิวแล้วโอ้โห มันจะถี่เกินไปไหม มาถึงก็พ่นพิษโชว์เลยครับ แต่ไม่ค่อยน่ากลัวหรอกตั๊กแตนไม่ค่อยอึดเท่าแมงมุมแส้ เรียบร้อย ตายซะ มันคือแหล่งอาหารชั้นดีของเราครับเอาไว้ง่าย หมดครับผม คุณผู้ชมดูเกือบจับภาพไม่ทันแล้วจู่ๆมันก็หย่อนลงมาเฉยเลย <laughs> มาแค่เนี้ย แล้วก็ตายเลยอ่ะเพิ่งหย่อนมาเมื่อกี้นี่เองอ่ะดีนะผมกดสต็อปทันนะครับแต่ก็ตายไวเกิน และแล้วคุณผู้ชมครับในแผนที่ปรากฏตู้ตรงข้ามแล้วนี่เลย เราจะต้องไปโจมตีเขานะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องเอ่อเตรียมพร้อมมดก่อนมันมีอาหารมาใหม่อีกแล้วอ่ะเดี๋ยวผมขอฟาร์มให้หมดก่อนแล้วกันนะครับแล้วจะเอาอาหารเนี้ยไปลงกับการสร้างมด army ant ไซส์ยักษ์ของเราให้หมดเลยนี่ฮะครบแล้วที่เหลือเนี่ยจะเป็นอาหารสำรองของเรานะครับต้องเก็บไว้สำรองด้วย เฮ้ยศัตรูมาหาเราเหรอ จริงปะเนี่ย เฮ้ย เอาแล้ว เมื่อกี้มีเสียงเหมือนคนใส่ถุงมือยางใช่ไหมดังแปะหนึ่งอะ ไอ้มนุษย์เนี่ยมันเตรียมเอานิ้วมาบี้เราอีกแล้ว <laughs> ใช่เลยเสียงชัดมากผมจำเสียงนี้ได้ครับ เอาละเดี๋ยวยังไงฟาร์มให้หมดก่อนครับแล้วค่อยไปโจมตีแต่เหมือนว่ามันมาหาเราเองเลยว่ะ ชุดแรกมาก่อนเลยครับเอาแล้วนะ แก๊งมดของข้า เอาแค่มดทหารครับไป ไปเลย มันข้ามตู้มาแล้วผ่านช่องเชื่อมมาแล้วครับ ลุยพวกเรายกเลิกการฟาร์ม สู้เลย มันจะอ้อมทำไมวะเนี่ย ศึกแรกปะทะแล้วครับ สมรภูมิมดเริ่มขึ้นแล้ว เนี่ยศึกใหญ่ของจริงครับ ใหญ่แบบใหญ่มากๆด้วย แต่มันก็ตายง่ายมากเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะว่าไปเราก็ตายเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่แค่ขี้เลยนี่หว่า <laughs> ผมจะประมาทเกินไปหรือเปล่าเอ่ย นี่ทัพเสริมมาแล้ว <laughs> มึงตาย <laughs> เยอะกว่าเว้ยมันถอยทัพหนีเลยฮะเราใช้จังหวะนี้รวมพลสองร้อยสามสิบเอ็ดตัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนิ้ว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 เริ่มแล้ว เริ่มมีทีท่าไม่ดีเลยฮะนิ้ว พวกเราไปเร็ว เดี๋ยวโดนบี้ อยู่นานไม่ได้ครับเดี๋ยวมนุษย์เนี่ยมันจะเอานิ้วมาจิ้มเราอันนี้จัดทัพรอแล้วอะ เอาละสักครู่เดี๋ยวข้าจะไปหาเองแล้วพวกเราย่านตาทัพอันนี้เป็นสงครามระหว่างช่องกลางครับ เห็นนิ้วไหมฮะน่ะ มันเตรียมไปทำท่าประหลาดประหลาดอีกแล้วนะครับ เหมือนด้านหลังผมโดนบี้หรือเปล่าเอ่ยเลยไม่มากันอ่ะ เฮ้ยมาอยู่โอเค นึกว่าไม่มาซะแล้ว กระดิกนิ้วรอเลยครับมนุษย์เรา สู้มัน จังหวะนี้นี่บอกเลยว่า มองไม่ออกเลยนะเนี่ย แต่ส่วนใหญ่อะฝ่ายเขาก็ตาย ฝ่ายเราก็มีเหมือนกันนะ แต่เห็นไม่ชัดเท่าฝ่ายเขาครับฝ่ายเขาเห็นชัดกว่า เดินทัพต่อเลยเดินทัพมาเลยเราจะเข้ารังศัตรูพร้อมกัน ศัตรูคู่อาฆาตของเรา พร้อมแล้วใช่ไหม เอาล่ะนะ ฝูงมดของข้า เข้ารังมันเลยลุย เอาเลยครับเริ่มทยอยเข้ารังไปแล้วที่เห็นตรงหน้าคือรังศัตรูนะครับไม่ใช่รังเรา <laughs> เอาละวาดให้เต็มที่ไปเลย แล้วก็นี่คือในรังของเขาครับแค่เนี้ย โอ้โหแล้วจบยังไว <laughs> ไม่ไม่ได้ยากอย่างที่คิดด้วยว่าที่มันยากเนี่ยก็คือจังหวะเอาชีวิตรอดแหละ เออ แต่ก็นี่นะฮะศัตรูตายแล้วเราชนะแมตช์ล้างตาครับผมโอ้โห เวลาเล่นหนึ่งชั่วโมงพระเจ้าโคตรนานและนี่เลยครับคือสงครามมดของเราในวันนี้เป็นไงบ้างครับชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบในเกมมดเนี่ยยังไงฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเกมมดวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไปแล้วครับผมผมมากฮะ